แดดแรงมากค่ะ ทักทายนะคะจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับแม่ฮ่องสอนกันนะคะ โดย รถคันใหญ่ของพี่มดค่ะ ไปดูกันว่าเราจะถึงแม่ฮ่องสอนกี่โมงนะคะ วันนี้ออกเที่ยงเป๊ะเลย
โอ้โหแวะไปที่ไปที่ก็จะถึงอยู่แหละ
จริง น่าจะแวะทุกที่อ่ะ น่าจะถึงอยู่โอ้ยเรามาพักที่พักแถวนี้นะคะ ที่พักนี้ชื่ออะไรไม่รู้อะราคาถูกแล้วก็สะอาดแล้วก็ดีด้วย แถวแถวอาเขตนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในอาเขตนะ อืม
แต่อาเขตแต่ไม่ได้อยู่ในอาเขต
นะคะ <laughs> พอไหมคะ สองร้อยกว่าโลเนาะ
ก็
สายปลาย สองร้อยสี่สิบกิโล ระยะทางนะคะ ถ้าสายแม่เสลียงสองร้อยแปดสิบมั้ง ถ้าจะไม่ผิด ไปลุย ป่าก็ไปด้วยกัน ในเมืองก็ไปด้วยกัน ดูสัมภาระเราค่ะ แยกวุ่นวาย มีทิ้งขยะ อ่า ต้นไม้ค่ะ อันนี้พี่มดบอกว่ายังไม่หนักใช่ไหม
เออ
ดินสไลด์
ใช่ตรงนี้ยังไม่
อันนี้ยังไม่หนัก ทุกคนดูข้างหน้า
สลาใหม่หรือเปล่าเนี่ย
สไลด์ใหม่หรือเปล่าคะ คือช่วงหน้าฝนเนี่ยดินสไลด์เยอะมากเลยอะ <coughs> แงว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 
นึกว่าคุยกับพี่เฉยๆ
<laughs>
คนว่า
เหลือเลนเดียว ไม่น่าบอกเลย โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ ตอนเราไปอ่ะ มันยังไม่เท่านี้เลยนะ เมื่อสองเดือนที่แล้ว สองปี โอ้โห เชี่ยคือสไลด์แบบเยอะมาก ฝนตกเฉยเลย ตกนิดหน่อย โอ้ไม่นิดแล้ว
นิดหน่อยแล้ว
เริ่มเยอะแล้วนะ เฮ้ยมีฝนเฉยเลยค่ะ น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย แต่เราค่อยๆไปนะคะ ได้อยู่ หายแล้ว น่าจะเป็นเมฆก้อนนี้แหละ นี่ก็เปียก เอาไว้ เป็นฝนมาแบบว่า คิดว่าไม่มีฝนแล้วนะ ดูมอเตอร์ไซค์ อ้ายตกหนักจังพี่ดูแล้วไปข้างหน้า เนี่ย เอาลงมาลงมา <laughs> ใจ เจอฝนเฉยเลย ยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะ แม่บอกรอแม่ แม่แม่ ก็คือเห็นอย่างเงี้ยตลอดทางเลยนะคะ ทั้งกิ่งไม้ทั้งต้นไม้ทั้งก้อนหินอะลงมาแบบนี้เลย อันตรายมากเวลาเราผ่านที่แล้วก็สไลด์ลงเนี่ย แต่นี่คือไฟไฟหยุดแล้ว ไฟหยุด เปลี่ยนแล้ว ไฟหยุดแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหมมาแป๊บเดียวเจออีกอะ คนบอกว่าดินสไลด์เยอะมาก มันเป็นฝนบ้างหรือว่าเป็นฝน ไฟฟ้าดับ คือดับไป หลายวันเลยนะคะ อะไรอ่ะ ปฏิบัติการ ถ้ามีรถยนต์เนี่ย ดังแบบ น่ากลัวมาก ปีนี้มันแบบรุนแรงมากเลยเนาะพี่ทุกปีไม่เคยเห็นแบบนี้เลยอ่ะ อ๋อ กลัวมาก หน่อไม้เยอะเนาะ
ที่โผล่ออกมาโอ้ยอดดอยแล้ว
โอ้โหเนี่ยสไลด์เต็ม นี่หลักกิโลเหรอ แล้วก็คือไอเนี่ยมันจะเป็นร่องน้ำใช่ไหม ดินเต็มหมดเลย โห หลักกิโลก็คือเกือบมิดนะคะ โหดมาก
แค่นี้ก็สามารถ
ยาวอยู่ แถวแถวบ้านแม่แสะใช่ไหม สอแอะแสะ
และค่ะ
แพะ แพะ สลาเหมือนแพ้เลยสะกดยังไง อ๋อ ว้าว คือแบบรถแบบรถพ่วงก็มาได้อะโอ้ my god น่ากลัวมาก สวยเนาะ ธรรมชาติอะ ธรรมชาติอะค่ะทุกคน ช่วงเนี้ยสวยเพราะว่ามันมีพวกต้นสนเยอะอะ ได้ยินเสียงเสื้อกันฝนพี่มด คุยแข่งกับพี่นะ โอ้ ไหนอะ พี่บอกว่าเยอะ อันเดียวอะ
ฮะไม่ไม่มันมันมีไหนแล้วมัน
อะ <laughs> ผิดที่
มันยังไม่ถือ
อุตส่าห์เอากล้องขึ้นมาถ่ายแล้ว เจอแต่ธรรมชาติสวยๆเฉย
ก็ให้มันเจอสวยๆบ้างเถอะ
อ๋อเหรอ ถามว่าจะถ่ายดินสไลด์ตลอดทางไง
ก็อาจจะดูแบบแบบเส้นทางสวยๆเปล่า
เดี๋ยวคนกลัว
เอาแบบเส้นทางสวยๆเส้นเส้นเส้นเล็กเนี่ย
นี่ไง โอ้โห ลีโก้แล้วทุกคน แต่ว่าช่วงนี้ถ้าไม่มีฝนเราก็สบาย โอ้โห ดูต้นไม้ข้างบน ไม่นะคะไม่นะคะไม่ ช้าช้า อะไรอะ น้องไปโดนอะไรมา หน้ารถหายเลย ใครหัวเราะ
เป็นยุ่งอะไรกับรถเขา เราได้เจ้าเผื่อจริงๆเลยยุ่งอะไรกับรถชาวบ้านเนี่ย
ใครอะ
ไม่รู้จัก
<laughs> ไม่ใช่ ใครพูด
เรา
น้องเหรอ
ใช่
<laughs> สงสารไหม ฮะ อะไรนะ
ไม่ไม่รู้เรื่องเขาด่าเราหรือว่าเขาท้าทายอ่ะ
ใช่ เขาด่าหรือเปล่า ใส่เสื้อกันฝนไง
เราเป็นคนคนร้าย
ดูดิ ยังใส่อยู่
เฮ้ยประกันลงกันหนาวได้
ใช่ ไม่เห็น รถไปเป็นอะไรมาอีกแล้วอะคันเนี้ย <laughs> หน้ามันหายไปอะ แต่ละคันนี้ไม่สมประกอบเลย ว้าว โอ้ ตกใจ เอารถขี่รถ <laughs> จริงเราอ่ะ ให้เขามายกเราไปด้วย โดนยกกลับแล้ว นี่ไง เจอป้ายแล้ว โอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะโอ้รถไฟสวยเลย อ่ะ จอดเลยเหรอ
จะถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปกัน
น้ำเทออกแล้วนะ
อ้า
ไม่ใช่ฉี่นะ
ว
น้ำจากน้ำฝน
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำน้ำฝนมะขาม
ถึงแล้วครับ โอเคทุกคนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแล้ว เราเพิ่งจะเจอป้ายนี้ค่ะ เพิ่งเจอป้ายนี้ อ๋อ ยังไม่ถึงปลายนะคะ ดูซิว่าเราจะถึงกี่โมงกี่ยาม โอ้โห แล้วข้างหลังเหมือนมีหมอกด้วยอ่ะ เหมือนคุ้งๆอ่ะพี่ หมอกอ่ะ
โอ้โหกัน
เวลานั่งรถตู้มา ก็คือจะจอดถ่ายอย่างนี้ไม่ได้ไง เป็นครั้งแรกเลยที่มอไซค์นะคะ ก็เลยจะแบบถ่ายได้ ดูความตั้งใจ ของตากล้อง เจอกันค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆ กี่โมงแล้วพี่ จะห้าโมง ถึงปลายค่ะ
เสียงตามสายบ้านสะป่องนะครับ ในค่ำคืนนี้ก็มีข่าวสารประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้อง
ได้อยู่นะ ก็คือเมื่อคืนนะคะ เรามาพักที่ปางมะผ้านะคะหนึ่งคืน เพราะว่ามันมันฝนตกหนักมากแล้วก็ อ่าหนาวมากนะคะ ก็เลยมาพักที่ รีสอร์ทอันนี้นะคะ <coughs> แล้วก็กำลังจะออกเดินทางกลับบ้านกันต่อแล้วค่ะ ดูว่าจะถึงกี่โมง ตอนนี้แปดโมงค่ะ
บรรยากาศสดชื่นสดชื่นมาก
แต่มัน บัว
แต่เช้าเลยนะ
หัวเราะแต่เช้าเลยค่ะ ออกจากปางมะผ้าก็หนาวแล้วเอาเหรอได้ยินแล้วเหรอ
ไม่ต้องบอกก็ได้เขาได้ยินแล้ว
กลัวไม่รู้ว่าหัวเราะ
ไม่บอกอ่ะ
ไม่บอกอ่ะ
ตอนไหนวะ
โอ้ยพี่ พี่อะไรนะจ่าบูน่าจะมีบอกนะ
เออ
โอ้โหรีบไปเลย โอ้ยดอกสวย <laughs> เรียกไม่ไปนะหืม เรียกไม่ไปนะ ต้องมาหาเองเลย หืม แมวนี่มีหลายสีมาก
มันจะถ่ายรูปกับแมวให้แล้วล่ะ
<laughs> ใช่
เออแสงได้อะ อ๋อ แมว
แมว มองทางนู้นมันเล็กมากเกินไปปะ อ้าวโห ละลายละลาย แมวละลายเลย ตัวมันเล็กเกินปะ ตัวใหญ่อีกหน่อยได้ไหม
ต้องค่ะ
อู้วิวสวย เงี้ยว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  ดูคนถ่ายรูปนะคะ <laughs> แวะกิน มาม่านะคะ ที่ บ้านน้ำกัดนะคะ อีกประมาณสามสิบ สามสิบห้าโลนะคะ เราก็จะถึงบ้านแล้ว เติมพลังก่อน
ในไปดูใน TikTok ก็ได้น่าจะมี
ไปกันต่อ ไปไหน
ไปทำ
<laughs> กลับบ้าน
โอเค